It rest.
กราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็นำงานสามตะกอสวยๆไม่แพง มาให้ เอฟ ซี ได้ชมได้เลือกซื้อนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็มานั่งดูคลิปทรายก็แล้วกันนะคะ ก็ไปชม อ่าคลิปราคาเบาๆนะคะ สนใจทักมาจ้า สวัสดีค่ะ มาดูชิ้นแรกนะคะก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ ลายน้ำไหล แล้วข้างนั้นก็จะมีใบไม้ข้างในนะคะ มีหน้านาง แต่ไม่มีชายคลุยหน้านางสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นหน้านางใบโพนะคะอ่าสวยงามจริงๆค่ะ เนื้อนั่นทอแน่นๆเลย สีสันนั้นก็สวยงามนะคะ สีก็จะอ่าเข้มนิดหนึ่ง ใครที่ชอบสีอ่าน้ำตาลแบบนี้ก็จัดเลยนะคะ สวยงามมาก มีหน้านางที่สวยงามแล้วก็เป็นลายน้ำไหลอ่าใครใส่ก็จะไม่อ้วนนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นยืนอ่าสนใจก็ทักมาแล้วมีอ่าเชิงที่งดงามเป็นจี้เพชร เชิงก็จะมีลายต้นสนด้วยอ่าสำหรับลายนั้นก็จะมีลายโคมข้างในที่ดูโดดเด่นมากๆเลยนะคะอ่าเป็นลายน้ำไหลที่มีโคมข้างในที่งดงามใส่แล้วไม่อ้วนแน่นอน เพราะว่าเป็นเส้นยืนและก็มีเนื้องานที่เข้มด้วยนั่งดูอ่าคลิปสายแล้วก็สนใจชิ้นไหนก็ทักมานะคะ ราคาก็แค่ สองพันเจ็ดร้อย บาท อาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลย เนื้องานนั้นสวยจริงๆนะคะ ชิ้นนี้เป็นลายน้ำไหลใส่แล้วก็ไม่อ้วน สีสันนั้นก็งดงาม เป็นลายที่คมชัดมากๆเลยนะคะ ไม่แพงนะคะ แค่ สองพันเจ็ดร้อย ส่งฟรีด้วยค่ะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ เป็นลายดอกชบาสีแดง ท้องผ้านั้นก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีเชิงบนเชิงล่าง แล้วก็มีหน้านางด้วยนะคะ เนื้องานนั้นก็ทอแน่นๆมากเลยค่ะ ลายคมชัดสวยงามมากเลยนะคะ และราคาช่วงนี้เบาๆด้วย จากราคา สามพัน เหลือแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สายอาบน้ำยาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีอีก ซื้อปุ๊บก็ใส่ปั๊บได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าซักอย่างสะอาดเลยนะคะ ใช้งานได้เลยจ้ะ เป็นงานสามตะกอทอแน่นๆ เรียกว่าลายดอกชบา มีเชิงบนเชิงล่างที่งดงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พยายามส่องให้ เอฟ ซี ได้ดูใกล้ๆ จะได้เลือกถูกใจ สำหรับสีที่เห็นก็คือสีจริงนะคะ ก็มีหน้านางด้วย ลายดอกชบาสีแดง ทองผ้าก็จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ สวยงามมาก ลายที่คมชัดและก็มี เชิงบนเชิงล่างที่สวยงามด้วยนะคะ ทักมานะจ๊ะ ราคาไม่แพง แค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น อาบน้ำยา พร้อมใช้งานส่งฟรีด้วยนะคะ มาดูชิ้นที่สามนะคะ ก็เป็นงานสามตะกอเช่นกันนะคะ สวยงามมาก ท้องผ้านั้นก็จะเป็นสีฟ้าอ่อน มีหน้านางชายคลุย มีเชิงบนเชิงล่าง อาเชิงล่างที่งดงามมีจี้เพชร แล้วก็จะเป็นรูปหัวใจนะคะ เป็นแถวเรียงกันสวยงามมาก ท้องผ้าก็จะเป็นสีฟ้าลายตะขอนะคะตัว เอส แล้วก็จะมี หน้านางชายคลุยที่งดงามมากๆเลยสำหรับหน้านางนะคะ ดูแล้วก็จะเหมือนงานห้าตะกอนะคะ แต่ว่าเป็นงานสามตะกอลดลงมาเยอะเลยนะคะ จากที่ สามพันสี่ร้อย ตอนนี้ก็แค่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้น อาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ เป็นไหมจุนคุณภาพดีเนื้อแน่นมากค่ะ สีนั้นก็สวยงามด้วย เชิงบนเชิงล่างหน้านางชายคลุย ครบจบเลยนะคะ เป็นงานสามตะกอด้วยนะคะ ไม่แพง สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ทักมาเป็นงานอ่าสามตะกอนะคะ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ ไหมบ้านทอมือ เนื้องานนั้นนิ่มมากเลยนะคะ สีสันนั้นก็สวยคมชัดเจนนะคะ ก็จะมีสีเขียว สีเหลือง สีแดง แต้มด้วยสีขาว สำหรับเชิงนั้นก็เป็นเชิงที่งดงามนะคะ มีลายต้นเทียน ถัดออกมาก็นั้นก็จะเป็นสีแดง สีเหลือง แล้วก็สีดำ แล้วก็จะมีลายที่งดงามนะคะ สลับกัน แล้วก็จะมีดอกไม้ที่อยู่ข้างล่าง ขอบนั้นก็จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นลายที่งดงามแล้วก็ชัดเจนมาก เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เนื้อนิ่มมาก อ่า ไหมบ้านนั้นก็จะมี อ่า สีที่เงาแล้วก็มีราศีเวลาใส่ก็จะนิ่มแล้วก็สวมสบายนะคะ อยากได้ไหมบ้านผสมผสานไหมจุนก็ทักมาราคาก็เบาๆ ไม่แพงนะคะ สองพันเจ็ดร้อย บาท เป็นงานฝีมือในชุมชนของบ้านทรายเองนะคะ สีสันสวยงามแล้วเนื้อผ้านั้นก็นิ่มด้วยนะคะ ใส่สบาย สวยงามมากค่ะ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้ สวยงามพริ้วสวยเลยนะคะ ชิ้นนี้ไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เป็นลายประยุกต์นะคะ มีเชิงที่งดงามมากๆอ่าเลยนะคะ อยากได้ชิ้นนี้สักผืนก็ทักมาเลยนะคะ ราคานั้นก็พูดคุยกันได้ อาบน้ำยาส่งฟรีเลยนะคะ ยินดีให้บริการ อ่า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ
Complete.
สวยงามอีกแล้วนะคะ ชิ้นที่ห้านะคะ ก็จะเป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอ ลายรวมประยุกต์นะคะ ทรายก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าลายอะไรเพราะว่าแต่ละชิ้นงานนั้นเป็นการสร้างสรรค์จากจินตนาการของผู้ทอเองนะคะ สามารถมัดหมี่เหมือนที่เขาต้องการแล้วก็ออกมาได้สวยงามมากๆ ชิ้นนี้สวยงามมากนะคะ เป็นไหมบ้านทอมือบวกไหมจุนนะครับ ระหว่างไหมบ้านบวกไหมจุนนั้นเป็นการผสมผสานที่ทำให้สวยงามนะคะ เวลานุ่งเราก็จะนิ่มและใส่สบายด้วย เนื้องานนั้นก็ออกมาสวยนะคะ ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่งดงามมาก สีสันนั้นก็จะออกสีเหลือง เป็นสีที่งดงามนะคะ ออกมาได้สวยงามจริงๆนะคะ ทรายก็ไม่รู้ว่าผสมผสานได้อย่างไรที่ออกมาได้แบบคลาสสิกมาก งดงามจริงๆนะคะ ชิ้นนี้ และเป็นลายที่สวยคมชัดมาก สีสันก็งดงาม และมีราศีด้วยสำหรับไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เป็นเชิงที่งดงาม เชิงล่างนั้นก็จะมีสีแดงแล้วก็มีสีเหลือง สีดำแล้วก็จะมี สร้อยดอกหมากอยู่นะคะ และก็จะมี ลายโคมเต็มผืนผ้าเลยนะคะ งดงามจริงๆ ชิ้นนี้มาจากชุมชนตำบลกระหาด ในชุมชนของทรายเป็นคนทอเองนะคะ ก็ยังใช้กี่โบราณอยู่นะคะ ความยาวของกี่นั้นก็ยังไม่ถึง สองเมตรเต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็สามารถนุ่งได้ เพราะว่าสมัยโบราณนั้นจะไม่ค่อยชอบทำผ้ากว้าง เวลานุ่งก็จะมีความลำบากนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่ามาตรฐานนะคะ เป็นงานมาจากชุมชนของอาทรายเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เนื้อนิ่มมาก สนใจชิ้นนี้ก็ทักมานะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เนื้องานนุ่มใส่สบายด้วยนะคะ ราคานั้น สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น อาบน้ำยาพร้อมใช้งานได้เลยนะจ๊ะ สวยงามมาก ดูสิคะ สีสัน เหมือนอยู่ในกลางดงดอกไม้ ก็เป็นผ้าไหมมัดหมี่สามตะกอนะคะ ก็มาจากชุมชนตำบลกระหาดเช่นกันนะคะ ก็อยู่ใกล้บ้านทรายนี้แหละค่ะ เป็นคนทอ เป็นไหมบ้านบวกไหมจุนนะคะ เนื้องานนั้นนิ่มสวยมากเลยค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างไหมบ้านทอมือบวกไหมจุนนะคะ คนที่นี่ก็จะใส่แบบนี้นะคะ เพราะว่าใช้ผสมผสานการออกมานั้นก็จะได้สวยและเวลาใส่ก็จะนิ่ม ซักง่าย แห้งง่ายด้วยนะคะ สนใจก็ทักมา สำหรับลายนี้ทรายก็ไม่แน่ใจว่าลายอะไรเป็นการผสมผสานที่สวยงามมากเลยนะคะ มีสีเขียว สีเหลือง แทบจะทุกสีเลยนะคะ เราก็สามารถประยุกต์ใช้กับเสื้อได้หลายหลากสีเช่นกันนะคะ สวยงามมากๆ เป็นลายประยุกต์รวมนะคะ ทรายก็ไม่รู้นะคะว่าลายอะไร แต่ว่า เรื่องความสวยไม่เคยแพ้ แต่ละลายออกมาล้วนแต่จินตนาการที่งดงามออกมาได้สวยนะคะ สวยงามมาก ดูแล้วก็เหมือนตัวโน้ตดนตรีนะคะ เป็นสีเขียวแล้วข้างในนั้นก็จะมีรูปดอกไม้หลากหลายเช่นกันนะคะ เป็นศิลปะที่งดงามนะคะ อยากเอาไปเป็นที่ระลึกก็สั่งไม่ได้นะคะ เป็นไหมบ้านทอมือบวกไหมจุนค่ะ สวยงามมาก เนื้อนิ่มใส่สบายนะคะ ราคานั้น สองพันเจ็ดร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ แล้วก็อาบน้ำยาพร้อมที่จะนั้นก็จะเป็น ชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็เป็นงานมาจากชุมชนตำบลกระหาดเช่นกัน เป็นไหมบ้านทอมือบวกไหมจุนนะคะ เนื้องานเนียนละเอียดสวยงามมากๆเลยนะคะ สวมใส่ก็จะทำให้สบาย เพราะว่าเป็นไหมบ้านทอมือบวกไหมจุนนะคะ เป็นไหมบ้านเส้นเล็ก จะทำให้ดูนิ่มมากเลยนะคะ เป็นงานสามตะกอนะคะ มีลักษณะเป็นลายรวมเช่นเคยนะคะ ก็จะเอามาประยุกต์ ท้องผ้านั้นก็จะมีลายเต็มผืนนะคะ สำหรับเชิงนั้นก็จะเป็นสีน้ำเงิน ชิ้นนี้ก็มีเชิงที่งดงามเช่นกันนะคะ ส่วนขอบเชิงนั้นก็จะมีสีน้ำเงินส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้สีแดง แต่ชิ้นนี้ก็แปลกก็คือจะมีขอบสีน้ำเงินนะคะ ส่วนใหญ่จังหวัดสุรินทร์ก็จะใช้ลายแบบนี้ซึ่งเป็นลายที่เป็นลายโบราณนะคะ งดงามมากๆ สนใจชิ้นไหนก็ทักทายได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ ถามได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
Build a dream.